กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านเสถียรสังฆทิพย์ประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันนางสาวประกายดาวสังฆทิพย์ค่ะ ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ให้เป็นผู้นำเรียนประวัติ และคำไว้อาลัยของคุณพ่อสมบูรณ์สังฆทิพย์ มาเรียนให้ผู้มีเกียรติทุกคน เพื่อให้ทราบโดยสังเขปดังนี้ คุณพ่อสมบูรณ์สังฆทิพย์ เกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2496 บ้านเลขที่ 29/1 หมู่ 3 ตำบลเหล่า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อชาย คุณแม่รุนสังฆทิพย์ มีพี่น้องทั้งหมด 7 คน ดังนี้ 1. นายสมบูรณ์สังฆทิพย์ผู้วายชน 2. นายทองมูลสังฆทิพย์ประกอบอาชีพส่วนตัว 3. นางสำเนียงแสนสุข 4. นางสำลีสังฆทิพย์ 5. นายสมพรสังฆทิพย์ 6. นางทองจันทร์สังฆทิพย์ 7. นายพันธ์สังฆทิพย์ การศึกษาจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านบัวหลวงสหราชบำรุง ประวัติการทำงาน คุณพ่อสมบูรณ์ประกอบอาชีพค้าขายอาหารอีสาน อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ชีวิตสมรส คุณพ่อสมบูรณ์ ได้สมรสกับคุณแม่อรุณดิษฐเนตร ได้ไม่มีบุตรร่วมกัน จึงได้รับนายบำรุงโชคชัยวิเศษ มาเป็นบุตรบุญธรรม หลังจากที่คุณแม่อรุณได้เสียชีวิต คุณพ่อสมบูรณ์จึงได้สมรสใหม่กับคุณโสภณาทับทิมใส ไม่มีบุตรด้วยกัน ประวัติการเจ็บป่วย เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ สามารถประกอบอาชีพได้เสมือนบุคคลทั่วไป เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 มีอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออก จึงได้พบแพทย์เพื่อตรวจอาการ คุณหมอจึงได้พบก้อนเนื้อตรงบริเวณตับ คุณหมอได้วินิจฉัยว่า คุณพ่อสมบูรณ์เป็นมะเร็งตับ และรับการรักษาอย่างต่อเนื่อง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จึงได้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านบัวหลวง แต่อาการไม่ดีขึ้นเลย จนเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 65 เวลา 22 นาฬิกา 20 นาที คุณพ่อสมบูรณ์สังฆทิพย์ ก็ได้จากไปอย่างสงบ สิริอายุได้ 70 ปี อกุศลใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณพ่อสมบูรณ์สังฆทิพย์ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่มีเจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณพ่อสมบูรณ์สังฆทิพย์ และด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณพ่อสมบูรณ์สังฆทิพย์ ได้บำเพ็ญประพฤติมาตลอดชีวิต ตลอดถึงบุญกุศลที่บุตรธิดาและญาติมิตร ได้ร่วมบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัยหนุนส่งให้คุณพ่อสมบูรณ์สังฆทิพย์ ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพย์วิมาน สุคติสถาน ในสัมปรายภาพ ประสบสุขอันไพบูลย์เพิ่มพูนโดยยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ อันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีความซื่อสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ดับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญเอย